สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง Sportbar News ค่ะ วันนี้มาอัปเดตผลการแข่งขันฟุตบอล เอฟ เอ คัพ ฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ในรอบชิงชนะเลิศ เมื่อวันเสาร์ที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ซึ่งเป็นทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์พรีเมียร์ลีก พบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแชมป์คาราบาวคัพ โคจรมาพบกันเป็นศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์เวอร์ชัน เอฟ เอ คัพ โดยประตูแรกเกิดขึ้นเมื่อสเตฟาน ออเตกาผู้รักษาประตูของแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบอลยาวขึ้นมาที่เออร์ลิงฮาแลนด์โหม่งเช็ดต่อ ก่อนที่วิกตอร์ ลินเดเลิฟจะโหม่งสกัดไม่ดีบอลมาเข้าทางปืนของอิลคายกุนโดกัน วิ่งมาวอลเล่ลูกใบไม้ร่วงส่งบอลตุงตะข่ายอย่างสวยงาม ทำให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ขึ้นนำไปก่อน หนึ่งประตูต่อศูนย์ โดยใช้เวลาเพียงแค่ สิบสอง วินาที ทำสถิติประตูเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์นัดชิง เอฟ เอ คัพเรียบร้อย จนถึงในนาทีที่ สามสิบเอ็ด ค่ะ แฟนปีศาจแดงก็ได้เฮเมื่อพอลเทนี่ได้รับสัญญาณจากห้อง วี เอ อาร์ จากจังหวะย้อนหลังในนาทีที่ ยี่สิบเก้า ที่อารอนวานบิสซากา มงบอลไปโดนมือของแจ็คกิลิส ซึ่งเมื่อเช็คเสร็จเรียบร้อยผู้ตัดสินชี้เป็นลูกจุดโทษให้แมนยูทันที ก่อนที่บรูโน่ แฟร์นันเดส รับหน้าที่สังหารจุดโทษไม่พลาดพาแมนยูตามตีเสมอได้ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง หลังจากนั้นแมนเชสเตอร์ซิตี้ขึ้นนำอีกครั้งในนาทีที่ ห้าสิบเอ็ด จากจังหวะที่เควินเดบรอยเปิดฟรีคิกจากริมสนามฝั่งขวาเข้ามาที่กรอบเขตโทษให้กับอิลคายกุนโดกัน วอลเล่ยิงด้วยเท้าซ้าย ดาบิดเดเคอาพุ่งปัดไม่ถึง บอลเข้าประตูไปพร้อมพาแมนเชสเตอร์ซิตี้ขึ้นนำไป สอง ประตูต่อหนึ่ง ช่วงเวลาที่เหลือทั้งสองทีมทำอะไรกันเพิ่มเติมไม่ได้ค่ะ หมดเวลาไปแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็สามารถเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้แบบสุดมัน สอง ประตูต่อหนึ่ง คว้าชัยถ้วยที่สองของฤดูกาล พร้อมกับลุ้นทำทริปเปิลแชมป์ต่อไปค่ะ และนี่ก็เป็นทั้งหมดที่ Sportbar News นำมาอัปเดตและนำมาฝากให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังในวันนี้ค่ะ